วันนี้พาเพื่อนมาเลาะชมริมรั้ว ต้นไม้ที่ปลูก ในกระถาง ใช้ดินหมักใบไม้ ปุ๋ยใบไม้ นี่เป็นต้นหนานเฉาเว่ย พืชผักใบขม เราปลูกไว้เพื่อฉีดพ่น แมลง นี่เป็นมะนาว มะนาวปลูกในกระถางนะคะ และนี่เป็นอะโวคาโด เราปลูกในกระถาง เพาะจากเมล็ด ใช้ดินและ การหมักใบไม้ปลูก งามดี นี่คืออายุต้นอะโวคาโดหนึ่งปี ปลูกอยู่ในกระถาง ดินหมักปุ๋ยหมักใบไม้เนี่ยทำให้พืช ผักงามไวมากๆ เพราะว่าแร่ธาตุสารอินทรีย์เยอะ งามจัง อะโวคาโดค่ะ นี่เป็นพริก พริกก็ดก ปีนี้ออกดอกดีจัง ส่วนนี่ มันมารี มันมารีเชียงใหม่ ใช้กิ่งปักชำ ดกแท้ปีนี้ ต้นโตและแข็งแรงดี และนี่อีกหนึ่งต้นอะโวคาโดที่เรา ลงแปลงปลูก นะ เขาโตมากจะสองปีแล้วค่ะ เพราะจากเมล็ดพันธุ์เช่นเดียวกัน ทั้งหมดที่เรา พาเพื่อนๆ เดินดูต้นไม้ที่เราใช้ปุ๋ยหมักใบไม้ดูแลและน้ำหมักจุลินทรีย์ ที่เรา ลดลาดใช้ดูแลจากใช้ปุ๋ยที่ดูแลจากธรรมชาติ ต้นไม้งามออกลูกออกผลดี สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราจะพาเพื่อนมาปรุงดิน จากดินเก่า ดินเก่าที่เรา มีอยู่ในกระถาง เราก็เอาดินออกมา นี่ในกระถางเก่า ที่มีดิน วันนี้เราจะ หมัก หมักปุ๋ย ด้วยหยวกกล้วย และใบไม้ นะเป็นใบไม้แห้ง เราจะหมักลงไปในกระถางนี้ นะ เพื่อปรุงดินใหม่ ปรุงดินใหม่เราจะหมักหมักไว้ในกระถางนี้ จน หยวกกล้วยและใบไม้ย่อยสลายทั้งหมดแล้วเราค่อยนำ ดิน กลับมาเป็นดินปลูกอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาแชร์ว่าเราจะทำอย่างไร เป็นวิธีง่ายๆของการทำ ปุ๋ยหมักใบไม้ สิ่งแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นดินเก่า ดินเก่าที่เราใส่ลงไป ในกระถางนี้ที่มีอยู่นะคะ เป็นดินเก่า ใส่ลงไป แล้วก็ จะใช้หยวกกล้วยที่มี ใส่ลงไป จะเป็นชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็กก็ใส่ลงไป เพราะเราจะใช้เวลาหมัก ปรุงดินอยู่ในกระถางเนี้ย ประมาณสามสิบวัน สิ่งที่เป็นหยวกกล้วยใบไม้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินหมด เราก็จะได้ดินใหม่ขึ้นมา เป็นดินปลูก แล้วก็ใบไม้ ใส่ลงไป กลบ กลบลงไป ใครที่มี วัสดุอย่างอื่น จะเอาไปกรองไว้รวมกัน แล้วก็เอาดินกลบก็ได้หมด แต่อันนี้เราต้องการปรุงในกระถางนี้ เพื่อให้ดินกระถางนี้เป็น ดินใหม่ นี่คือการปรุงดินเก่าของเรา ให้เป็นดินใหม่ จะให้เพื่อนดูนี่คือดินเก่า ดินในกระมังเนี้ยคือดินเก่า ดินเก่าที่ มี ความชื้นมากเกินไปแล้วก็ มีถ่านเนาะ ถ่านมี ดินหมักใบไม้ที่เราเคย นำมาเป็นดินปลูก ดินที่มีความชื้นมากเกินไป ต้นไม้ก็ไม่งาม ต้นไม้มันก็จะไม่งามเพื่อนๆนะเนี่ยความชื้นมากเกินไป อันนี้เราก็จะ เอาพักไว้ พักไว้ให้ไล่ความชื้นออก พักตากแดดไว้ เดี๋ยวเราก็จะ หาวัสดุมาครอบปิดไว้ หาอะไรก็ได้มาปิดไว้ ครอบไว้ แล้วก็จะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ สามสิบ วัน แล้วเราก็จะนำไปเป็นดินปลูก ก็เป็นวิธี ปรุงดิน ดินเก่าให้เป็นดินใหม่ ง่ายๆ สำหรับ คลิปนี้วันนี้ ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ ที่เราพามาแชร์เพื่อนๆนะ ใครที่ มี มีดินเก่าที่อยู่ในกระถาง นะอยู่ในกระถางแล้วเราอยากจะ ได้ดินใหม่มาปรุงใหม่ ก็ทำเป็นวิธีนี้ก็ได้แบบง่ายๆเนาะเราก็จะได้ดินใหม่พร้อมปลูกอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีสาระและประโยชน์ คิด อยากจะลองวิธีนี้เอาไปนำใช้ ก็ ลองดูนะคะ และได้ผลอย่างไรก็แชร์มาบอก แชร์มาคุยกันนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ดินใหม่พร้อมปลูก เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนไป ปลูก เตรียมปลูกกิ่งตอน นะนี่ คลิปถัดไป สวัสดีนะจ๊ะ